ถูกๆนะฮะลำโพง high-end นะเนี่ยแอมนะฮะเนี่ยเปิดเพลงลูกทุ่งนะรีโมทนะ นี่นะฮะสายก็มีนะ นี่เขาขายกันอย่างนี้เลย เรียบเลยนะ นี่มืดแล้วนะ นะ มืดแล้วนะฮะก็ตรงนี้นะ
ร้านไก่เครื่องเสียงญี่ปุ่นมือสอง
บางบอน
บางบอนสาม
ตรงตลาดสังกะสีนั่นไม่เกี่ยว
ไม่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 คนละที่
บางบอนสาม
ใช่ครับ
ศูนย์หกสี่
ครับห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สามสามสี่หก
สามสามสี่หก
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะปัก
ไปดูที่ร้านได้เลย
ผมปักเบอร์โทรไว้ให้
ได้ครับ
จะเป็นเครื่องเสียงมือสองอย่างนี้
เครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นแล้วทุกเครื่องของเราจะรับประกันให้หนึ่งปี
ฮะ ก็คือว่าไปลองที่ร้านได้เลย
ไปลองได้เลยที่ร้าน
อยู่บางบอน
ใช่ครับ
ชื่อร้าน
ไก่เครื่องเสียงญี่ปุ่นมือสอง
ไก่เครื่องเสียงญี่ปุ่นมือสองโอ้ยบางบอนเดี๋ยวมีโอกาสผมได้ไปเยี่ยมร้านดีกว่าเนี่ย
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
ผมช่องdadmom นะฮะ
อ๋อครับผม
นะเดินไปเดินตลาดอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วเจอเดี๋ยวโอ้ยถ้าผมมีโอกาสบางบอนมันอยู่ตรงไหนนะ
ซอยเพชรเกษมหกสามมันจะเป็นเขตติดต่อกัน
อ่า อ้าวไว้มีโอกาสผมจะได้ไปเที่ยวร้านบ้างถ้าผมไปผ่านไปแถวนั้นนะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมร้านนะฮะร้านพี่ไก่นะ
ครับผม
เนี่ยมาดูนะฮะเนี่ย
ที่ร้านมีหลากหลายครับ มี
อันนี้คือแบ่งมาเฉยๆ
ทุกอย่างอันนี้แบ่งมาใช่ครับ
ที่ร้านนี้ยังมีมากกว่านี้อีกเยอะเลย
มีมากกว่านี้ใช่ครับ
อันนี้แค่แบ่งมา
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแบ่งมานี่นะฮะแล้วก็
จะมีจะมีจะมีเพจของร้านอยู่
ฮะ
เพจพิมพ์ว่าไก่เครื่องเสียงญี่ปุ่นมือสองใน Google จะขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ใช่
Facebook อะไรมีไหม
มีครับเป็นเพจเลย
ไก่อ่ะเดี๋ยวผมปักให้เดี๋ยวผมไป search ดูไก่เครื่องเสียงญี่ปุ่นมือสอง
ใช่ครับ ได้ครับ ญี่ปุ่นมือสองใช่ครับ
มีแผนที่มีอะไรครบในเพจ
มีอยู่ในเพจเลยครบเลย
อ่า มาเลยอันนี้ผมมาเจอที่ตลาดไทนะผมมาเดินตลาดไทนะฮะกะว่าจะกลับไปเอารถแล้วมาเจอกันตรงนี้นะฮะตรงนี้ซอยนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ประจำเลย
เบอร์ตรงเบอร์โทร ครับ ตรงนี้ประจำครับ
ประจำกี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งเราเพิ่งจะมาได้ งวดนี้น่าจะเป็นงวดที่ห้าแล้วมั้ง
งวดที่ห้าเอง
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งจะออกออกพื้นที่
นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมย้ายสมาชิกตามไปนะไก่เครื่องเสียงนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสผมไปด้วยผมไปนึกออกแล้วถ้าพูดถึงบางบอนผมนึกออกแต่
ใช่ครับใช่ ย่านนั้นแหละ สายหนึ่งเอ้ยสายสองสายสามประมาณนั้น
ถ้าบางแค
อยู่ประมาณนั้นใช่
ทางนั้น อยู่เส้นเพชรเกษม
ใช่ครับเส้นเพชรเกษม
อ่าโอเคเพราะว่าผมไปทางนู้นบ่อยไปไปพุทธมณฑล
อ๋อ
แต่ผมผมไม่รู้ว่าตรงนั้นคือบางบอนเลยผมไม่รู้ไม่ค่อยรู้จัก
มันเป็นเขตติดต่อกัน
แต่ผมไปบางแคบ่อย นะ
อืมครับ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับ
วันนี้มีอันนี้คือร้านเดียวกันเลย
ร้านเดียวกันครับร้านเดียวกัน
อ่านี่นะฮะ เมื่อกี้ให้เบอร์โทรไว้แล้วนะขออีกทีขอเบอร์โทรอีกที
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ครับห้าแปดห้าสามสามสี่หก
ห้าแปดห้า สามสามสี่หก
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะปักไว้ใต้คลิปและปักในคลิปให้เลย
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
นะ ว่ามาเจอที่ตลาดไทนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขายดีๆครับผม แล้วเดี๋ยวมีโอกาสสมาชิกไปดูได้นะฮะร้านใหญ่ไปดูในเพจก่อน
ครับ ครับครับ
จากไปดูไปดูในเพจก่อนนะ แล้วถ้าผมมีโอกาสผ่านไปผมจะแวะไปหานะฮะ
ครับ
จะไปถ่ายให้นะให้สมาชิกได้ชม อ่า
ราคาต่อรองได้ทุกตัว
ได้ทุกตัวเลย
ราคาต่อรองได้ครับ
มีของมาตลอดเพราะว่า
ไป test ไปลองไปเอารุ่นนู้นรุ่นนี้มาเซตให้ถูกใจได้เลย ก่อนตัดสินใจ
ฮะ ได้เลย
ได้เลย
แล้วนี่ต่างจังหวัดส่งไหมอย่างเงี้ย
ส่งครับส่งเราจะใช้ขนส่งนิ่มตลอด
คือ มามามาดูมามาติดมี add ไลน์กันคุยกันลองเสียงให้
ใช่ใช่
ก็ตัก
มีส่งคลิปลองเสียงระบบการเล่นยังไงยังไงเพราะทุกเครื่องเราจะรับประกันให้หนึ่งปี
อืม ฮะ สมมุติต่างจังหวัดเขาไม่มีโอกาสได้มาเนาะ
ใช่ใช่ลูกลูกค้าลูกค้าเราทางต่างจังหวัดก็เยอะ
เขาอาจจะอยากได้เนาะ
เยอะอยู่
นะ อ่าขอบคุณมากครับผม
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมครับผมอ่าพี่ไก่นะฮะ นี่บางบอนนะ